สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Lifestyle ทีกับพี่อาร์ตนะครับ xenonart.com นะวันนี้ก็พี่อาร์ตก็จะมารีวิวแกะกล่องนะครับของใหม่ล่าสุดเพิ่งออกจากถุงเมื่อสักครู่นี้เองกับเจ้า Samsung Galaxy S8 Plus นะครับไอเสียง background นี่คือลูกสาวผมเองนะฮะคือ ภรรยาไม่สบายก็ต้องมาเลี้ยงลูกนะฮะงานเปิดตัวที่พาร์คพารากอนก็ไม่ได้ไปนะครับแต่เราอาศัย Messenger ไปซื้อมาให้ จาก TG Phone นะแล้วก็มาแกะกล่องรีวิวให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของทางซัมซุงที่
ของป๊าป๊าค่ะของป๊าป๊า
เป็นมือถือ ไร้ขอบนะครับเรียกว่าตัวแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
ตล ก
เราจะมาแกะก่อนดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับส่วนสเปคคร่าวๆได้เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ขึ้นตัวหนังสือให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับก็ S8 Plus ครับด้านหลังโอ้โหพลาสติกไม่ไหวนะเราต้องเอาพลาสติกออกนะครับ
ค่ะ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 
นะคะ โอเคด้านหลังก็จะมีสเปคให้คร่าวๆนะครับก็ คร่าวมากเลยฮะก็จะบอกเลยว่าตัวหน้าจอนะครับ Galaxy S8 Plus นะครับเป็นหน้าจอ
เจ๊เอ๋ค่ะ
6.2 นิ้วนะครับวัดจากขอบสุดขอบด้านทะแยงมุมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวัดเฉพาะมุมนะครับไอจอโค้งเราไม่วัดเนี่ยหน้าจอจะประมาณ 6.1 นิ้วเท่านั้น ส่วน อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราแกะกล่องกันไปแล้วก็มาคุยกันไปว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง ก็ อย่ากันนั้นเลยนะครับเรามาแกะกล่องกันดีกว่าโอเคไหมลูก
ค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเหมยวาคือ แต่งชุดจีนค่ะ
<laughs> มาดูแกะกล่องกันดีกว่า ก็เจ้า Galaxy S8 Plus ตัวนี้นะครับก็จะมากับกล่องสไลด์สีดำนะครับกึ่งเงากึ่งด้านอย่างที่บอกนะครับมาด้านหลังจะมีสเปคคร่าวๆให้ดูกันนะครับก็ มาเริ่มแกะกล่องกันพร้อมๆกันเลยผมก็เพิ่งได้มานะครับก็ให้เลขาไปซื้อมาให้ซึ่งแน่นอนนะช็อปซัมซุงก็จัดการ เปิดเครื่องให้เราเรียบร้อยนะครับพร้อมกับการแกะอุปกรณ์เช็คนะฮะซึ่งเราก็ไม่เห็นนะเพราะนั้นไม่ซื้อเอง โอเคยกถาดขึ้นมา จะเจอกับ หยิบไม่ออกนะฮะเข็มจิ้มซิมนะครับ อยู่ในกล่องแล้วก็น่าจะเป็น คู่มือภาษาไทยนะครับบัตรรับประกันสินค้านะครับคู่มือการเริ่มต้น แบบด่วนนะฮะแล้วก็มี นี่เลยครับวิธีการโอนถ่ายข้อมูลไปยังโทรศัพท์ Galaxy เครื่องใหม่ของคุณนะฮะ มี ให้ศึกษา มากมายนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างก็ใครซื้อมาแล้วก็ตรงนี้หยิบอ่านสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็นประโยชน์มาก ตรงนี้แล้วก็จะเป็นนี่เลยครับผมในกล่องจัดแบ่งช่องไว้อย่างสวยงามนะครับเริ่มจาก หัวปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะครับทรงมาตรฐานของซัมซุงที่เราคุ้นเคยกันดีตัวนี้มาพร้อมกับการ จ่ายไฟที่ ตามไม่ดีแล้ว2แอมป์นะครับ2แอมป์
สองแอม
เสียบ USB ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านนึงก็จะเป็นสาย Data เพิ่งเสียบเข้าไป กับตัวเครื่อง ซึ่งแน่นอนนะครับมันมากับ USB Type C และ Samsung ก็ เตรียมหัวต่อมาให้นะครับ ถ้าใครได้ดูรีวิวแกะกล่องพร้อมสเปค Samsung Galaxy C9 Pro เครื่องฮ่องกงของผมก็จะเห็นว่ามีแถมเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัว C9 Pro จะเป็นอุปกรณ์สีขาวทั้งหมด ส่วนเจ้า S8 และ S8 Plus นะครับในปี 2017 นี้ก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์สีดำขำทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว USB connector นะครับ เอาไว้โอนถ่ายเอา USB สาย USB เสียบแล้วก็เชื่อมต่อโอนถ่ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ หัวเป็น USB Type C เช่นเดียวกัน กล่องนี้นะครับน่าจะเป็น สาย Data ครับมาตรฐานนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนๆนะครับแน่นอน USB Type C นะครับ ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเป็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
หัว USB ธรรมดานะครับ เอาไว้เสียบคอมพิวเตอร์หรือว่าประกอบกันเป็น ที่ชาร์จไฟบ้าน
ค่ะ
นั่นเองนะฮะเสียง background นะฮะลูกสาวผมเองนะครับหนูเอวา
นะคะของเล่นมันเป็นแบบเปิดได้ค่ะ
ดู YouTube มากไปนะฮะก็เลยจะเป็นประเภทบ้ารีวิวเหมือนพ่อ โอเคนะครับ อันนี้ของเทพไว้ที่หลังเรานี้ก็นี่คืออะไรซองดำๆเยี่ยงนี้นะครับ แน่นอนเป็นซิลิโคนอีก 2 คู่ให้เลือกใช้ตามขนาดสรีระใบหูของเรา อันนี้นะครับผมก็
เนี่ย
พี่อาร์ตก็ไม่ได้มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับหูฟังนะครับหรือว่าระบบเสียงมากนั้นนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นคนไม่ค่อย ละเมียดละไมกับการฟังเพลงเท่าไหร่นักนะฮะ เก็บให้ดีๆก่อนเดี๋ยว รีวิวเสร็จก็ขายต่อแล้วนะฮะคนนี้ก็ไม่ใช้แล้วก็เก็บไว้ เพื่อนๆใครซื้อไปก็ได้เป็นของใหม่สิ่งๆไป ตัวนี้จะเป็นหูฟังนะครับขั้นเทพนะครับ ซึ่งบล็อกเกอร์หลายๆท่านนะครับที่รู้จักกันเขาจะบอกว่านี่แหละที่สุดที่สุดที่แถมมานี่คือสุดยอดนะครับ AKG เป็นหูฟังขั้นเทพนะฮะซึ่งใครรู้จักคงจะร้องว้าวนะครับ แต่ผม ก็คงก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้ ตัวนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้หูฟังนะครับ มีสายนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายเหมือนยาง แต่ด้านในจะเป็นอารมณ์คล้ายๆสายถัก อีกส่วนหนึ่ง เป็น small talk และหูฟังภายในตัวนะมีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ
เอ อไม่รู้หรอกค่ะว่าจะเป็นยังไง
<laughs> หัวแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรมาตรฐานสากลนะจ๊ะ ก็ดูอุปกรณ์ไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องดีกว่า สีที่ซื้อมารีวิวนะครับ เป็นสี Orchid Grey นะครับ หรือสีเทาม่วง
ค่ะ
เทาม่วงตัวนี้นะครับจะมาด้วยความพิเศษคือจะเป็น
เธอ
เทาอมม่วงม่วงอมเทานะครับแล้วแต่จะเรียก แล้วก็ขอบด้านข้างนะครับ ปกติจะเป็นสีเงินใช่ไหมฮะนี่ก็จะเป็นสีตามฝาหลังก็คือม่วงอมเทา ตัวเครื่องนะครับด้านนอกด้านหน้าอย่างที่บอกไปนะหน้าจอวัดจากสุดนี้นะครับถึงสุดนี้นะครับ สุดนี้นะครับถึงสุดนี้นะครับ6โทษนะฮะเมื่อกี้กล้องไม่เห็นสุดนี้ถึงสุดนี้ 6.2 นิ้ว แต่ถ้าวัดแค่มุมโค้งนะฮะโค้งนี้มายังโค้งนี้เนี่ยเจ้าตรงนี้นะครับมากับระบบประมวลผลนะครับ Exynos นะครับ 8895 ความเร็ว 2.4 กิกะเฮิรตซ์โดยเป็นระบบ CPU 8 แกนนะฮะประกอบด้วย 4 แกนวิ่ง 2.4 กิกะเฮิรตซ์อีก 4 แกนวิ่ง 1.7 กิกะเฮิรตซ์นะครับ RAM 4 กิกหน่วยความจำ 64 กิกสามารถเพิ่มเมมได้สูงสุด 256 กิกด้วย Micro SD card ซึ่ง อยู่ช่องนี้นะครับ Micro SD card จะเป็นเรียกว่าเป็นแบบ ไฮบริดนะครับ ซึ่งตอนรีวิวใหม่ๆ เมื่อสมัยแรกๆที่ออกมาเนี่ย ผมจะเรียกว่าแบบพิการนะฮะ คือเจินจะ2ซิมก็ไม่2ซิมจะให้ช่องใส่เมมก็ไม่ให้ช่องใส่เมมคือบังคับเราว่าช่องนี้ ใส่เมมกับใส่ซิม
ค่ะ
งงใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปหาเข็มก่อนที่แกะเข็มตัวนี้
ขอบคุณนะคะหิวน้ำค่ะ
เจ้าตัวนี้นะครับมากับกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ auto focus กล้องหลังนะครับเป็น dual pixel นะครับ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเป็นค่า f-stop 1.7 เท่ากันนะครับ แล้วก็ซึ่ง 1.7 เนี่ยจะให้ ทำให้เราถ่ายรูปในตอนกลางคืนหรือในที่แสงน้อยเนี่ยได้ภาพที่สดใสชัดเจนมากขึ้นนะฮะตัวเครื่องนะครับบางกรอบ มากๆนะครับมีความหนาเพียง 8.1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะคือ ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องจะเป็นปุ่ม power นะครับ ด้านขวามือจะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มใหม่ตัวนี้ครับจะเป็นปุ่ม เดี๋ยวนะเรียกอะไรนะ กดมาเรียก Bixby นะครับจะเป็นคล้ายๆ Google Search ซึ่งจะเป็น แอปพลิเคชันของทาง Samsung เองที่จะเอาไว้ เหมือนกับ Cortana ของ Windows หรือว่า Siri ของiPhone ประมาณนะฮะนี่ยังไม่ศึกษาเลยเอาไว้ก่อนเราข้ามไปก่อน นะครับ ตัวด้านล่างนั้นหนึ่งเป็นลำโพงนะครับเสียงดังภายนอกรูเล็กๆนี่เป็นลำโพงเสียงสนทนาโทรศัพท์แน่นอนนะครับ USB Type C แล้วก็รูแจ็คหูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตรด้านบน รูเล็กๆนี่นะครับ ก็เป็นรูไมโครโฟนสำหรับอัดเสียงวิดีโอในการถ่ายวิดีโอต่างๆนะฮะนี่เป็นถาดใส่ซิม ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะคืออะไรมันคือ fingerprint scan ซึ่งตัวนี้มันมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ ด้านหลังแตะปุ๊บแล้วเปิดนะครับ สแกนม่านตาสแกนใบหน้า ครบเครื่องเหมือนอย่างโน้ต7รุ่นระเบิดที่ไม่ได้ขายไปก็จับยัดใส่ตรงนี้หมดเลย นะครับหน้าจอสีสันสวยงามครับ 6.2 หรือ 6.1 แล้วแต่จะเรียกนะครับ ความละเอียดเป็น Quad HD นะฮะ Quad HD นี่คือ ความละเอียดที่ 2960 คูณกับ 1440 พิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่สำหรับรุ่น Galaxy S8 Plus จะเป็น 3,500 มิลลิแอมป์ถ้าเป็นตัวรุ่นเล็กหน้าจอเล็กก็คือตัว S8 ธรรมดาจะเป็น 3,000 มิลลิแอมป์ คร่าวๆนะครับ หน้าตาประมาณนี้อุปกรณ์ในกล่องประมาณนี้นะฮะ ก็ บอกเลยว่าการใช้งานนะครับก็พยายาม เหมือนกับต้องศึกษากันใหม่นิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นระบบ Android 7.0 นะฮะซึ่งเป็นระบบใหม่ล่าสุดของโลกณวันนี้ การใช้งานนะครับปัดขึ้นมาเพื่อเรียกแอปต่างๆนะครับลูดขึ้นมาอีกทีก็คือเก็บลงไปหรือจะลูดลงก็ได้นะครับ2นิ้วของซัมซุงจะเหมือนเดิมนะครับเปิด Quick Access หรือว่าจะเป็นมือนิ้วเดียวก็ได้เช่นกันเช่นเดียวกัน ก็การตั้งค่าต่างๆก็ประมาณ มากมายนะครับให้เลือกใช้ซึ่งลำดับการจัดเรียงนะครับคำสั่งต่างๆนี้เปลี่ยนไป จาก Android ตัวก่อนนะฮะได้มาครั้งแรก เปิดขึ้นมาเนี่ยก็แอบงงนิดนึง ทีนี้การใช้งานก็มีสามารถปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับแล้วก็มีตัวกรองแสงสีฟ้านะครับซึ่งบางคนบอกหุ้ยแม่งจอแดงนี่หว่า ก็ปิดซะนะครับมันจะได้จอไม่แดง เราสามารถปรับการแสดงผลหน้าจอต่างๆได้ก็ ประมาณนี้ฮะซึ่ง แบบ dynamic หรือการแสดงผลแบบปรับได้ก็จะให้การ แสดงผลที่สวยงามที่สุดสำหรับผมนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกธีม wallpaper สามารถเลือกธีมได้ด้วยไว้ก็ได้ด้วยนะครับนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับเราลองเล่นดูว่ามีอะไรเล่นอีกบ้างสำหรับ Android 7.0 การล็อกหน้าจอเห็นไหมฮะมีการจำแนกใบหน้าสแกนนิ้วมือสแกนม่านตานะครับ ซึ่งสแกนใบหน้านี้มีคนทดสอบแล้วนะครับทั้งไทยทั้งเทศ เอารูปถ่ายของคนที่เจ้าของเครื่องโชว์เข้าไปนะครับมันก็ปลดนะครับฉะนั้นในความปลอดภัยไม่มีเลยนะฮะ สแกนนิ้วมือผมว่าชัวร์ที่สุดไม่ก็สแกนม่านตา ตัวนี้เดี๋ยวนะเห็นนะฮะมันเป็นรุ่นหน้าจอไร้ขอบแล้วก็ไร้ปุ่ม ดังนั้นปุ่มต่างๆจะเป็นปุ่ม soft key อยู่ด้านหน้านะครับปุ่มซ้ายสุดก็เป็นปุ่ม multitask นะครับสามารถ ปิดนะครับ แอปได้ทั้งหมดหรือว่าติดทีละแอปก็ได้ปุ่มย้อนกลับนะครับปุ่ม Home สามารถกดได้หมด ใช่ไหมฮะสามารถกด Home ได้ เวลาปิดเครื่องใช่ไหมครับเปิดขึ้นมาปุ๊บ ปัด ปกติ ดูซิว่าหน้าการตั้งค่ามีอะไรให้เล่นอีก คุณสมบัติขั้นสูงนะครับก็ เซ็นเซอร์นิ้วมือเปิดกล้องด่วนแอปช่วยอุปกรณ์ multi window นะครับจับภาพอัจฉริยะโอ้โหเพียบเลยเนี่ย มากมายนะครับให้เล่น ข้อหนึ่งนะครับที่ Android 7.0 เขาพัฒนามาก็คือว่าในงานหน้าการตั้งค่านะครับ มันจะมีตัวช่วยเช่นเราพยายามจะหาอะไรอยู่ไม่รู้แหละเราเข้าไปในการจัดการทั่วไปนะครับหาไม่เจอ ด้านล่างจะมีแนะนำว่าจะหาอย่างอื่นหรือเปล่าซึ่งสามารถทำให้เรา เข้าถึงการตั้งค่าอื่นๆได้อย่างที่เกี่ยวข้องได้อย่างรวดเร็วนะฮะ เป็นไงบ้างครับ แกะกล่องแบบกากๆจากพี่อาร์ตนะครับ เป็นการแกะกล่องด้วยความรวดเร็วนะครับ ไม่มีสคริปต์ไม่มีอวยซื้อเองรีวิวเองนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างกับเจ้า Samsung Galaxy S8 Plus สี Orchid Grey นะครับ ซึ่ง ใครสนใจนะครับ จ้องไว้เลยนะครับพี่อาร์ตเดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วก็จะขายนะครับ เครื่องนี้พร้อมกับของแถม สำหรับการจอของ Samsung แอะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงขาย ที่ขายใช่ไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้อมาด้วย เงินตัวเองนะฮะราคาเต็มๆเลย แต่ว่าทางซัมซุงเขาใจดีนะครับเขามีราคาบล็อกเกอร์ให้นะครับ ก็เตรียมตัวไปซื้อราคาบล็อกเกอร์มาใช้ ตัวนี้ก็ขายขาดทุนนะให้กับเพื่อนๆที่ต้องการจะใช้นะครับ เพราะตัวบล็อกเกอร์เขาไม่ให้ขายนะครับเขาให้เก็บไว้ใช้เองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีข้อผูกพันแล้วก็ขายซะ ตัวที่มีข้อผูกพันแล้วก็เก็บไว้ใช้ แต่ตัวที่รีวิวนะครับจะดี ก็ชมไม่ดีก็ด่านี่เงินผมนะฮะไม่ต้องเกรงใจใคร เช่นเคยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับจับงานการใช้งานครั้งแรกเนี่ยบอกแล้วว่าหลงรักทันทีนะครับกับ feeling ที่มันจับแล้วมันผมว่าเป็นงานประกอบที่โอเคนะครับ แม้ว่าเครื่องจะบางจอจะไร้ขอบนะครับ มันจะดูลื่นนิดนึงนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ลื่นขนาดนั้น มันยังพอรับได้ ถ้าได้เคสที่มาช่วยน่าจะดีกว่านี้ ก็เอาเป็นว่าใครที่รอนะครับ รอการรีวิวปะทะกับนี่ฮะ หัวเว่ยนะครับ หรือว่า iPhone 7 Plus กล้องคู่นะครับ กล้องคู่มาเจอ Dual Pixel นะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ติดตามชมเร็วๆนี้นะครับ วันนี้พี่อาร์ตนะครับ ขอลาไปก่อนติดตามไลฟ์สไตล์ที่กับพี่อาร์ตใหม่เร็วๆนี้นะครับ ทางช่อง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
บอก
วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
แล้วก็มีคอนเซ็ปต์